ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าจักระ จักระในร่างกายของเรา จักระคืออะไร ทำไมจึงสำคัญต่อชีวิต ในร่างกายของเรามีมากกว่ากล้ามเนื้อกระดูกและเลือดไหลเวียน ยังมีระบบพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อจิตใจ อารมณ์ และแม้กระทั่งสุขภาพกาย ระบบพลังงานนี้ในศาสตร์โยคะและอายุรเวทเรียกว่า จักระ ซึ่งหมายถึงวงล้อ หรือศูนย์กลางพลังงาน ซึ่งจักระจะมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด จุดหลัก ไล่จากฐานล่างของกระดูกสันหลังไปจนถึงจุดสูงสุดบนศีรษะ แต่ละจักระเป็นศูนย์กลางพลังงานที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะ อารมณ์ พฤติกรรม และระดับจิตสำนึกที่แตกต่างกันไป หากพลังงานในจักระไหลเวียนดี เราจะรู้สึกมั่นคง มีพลัง สร้างสรรค์ มีความรัก สื่อสารได้ดี มีสัญชาตญาณ และเข้าถึงจิตวิญญาณได้ง่ายขึ้น แต่หากจักระใดจักระหนึ่ง ปิดกั้นหรือไม่สมดุล อาจส่งผลให้เกิดความเครียด ความรู้สึกติดขัด หรือแม้แต่ปัญหาทางสุขภาพกายและใจ การเข้าใจจักระจึงเปรียบเสมือนการเข้าใจแผนที่พลังงานในตัวเรา เพื่อช่วยให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองได้อย่างลึกซึ้งและสมดุล เรามาดูกันค่ะว่าแต่ละจักระนั้นเรียกว่าและมีคุณสมบัติอย่างไร เริ่มจากจักระแรกเลยค่ะ ตำแหน่งของจักระที่หนึ่งที่เรียกว่ามูลธาระ ซึ่งเป็นจักระฐาน ตำแหน่งที่ตั้งคือฐานของกระดูกสันหลังบริเวณทวารหนัก องค์ประกอบของจักระนี้คือธาตุดิน คุณสมบัติเป็นจักระที่มีความมั่นคง ความปลอดภัย เป็นพื้นฐานของการมีชีวิตและความอยู่รอด สีประจำจักระนี้คือสีแดง จักระที่สองเรียกว่าสวาธิสถานะ เป็นจักระที่อยู่บริเวณศูนย์กลางอารมณ์ บริเวณใต้สะดือ เป็นจักระที่เป็นธาตุน้ำ คุณสมบัติของจักระนี้คือช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ มีความรู้สึกความหลงใหลและพลังทางเพศ สีประจำของจักระตำแหน่งนี้คือสีส้ม จักระที่สามเรียกว่ามณีปุระ เป็นจักระแห่งพลังส่วนบุคคล ตำแหน่งที่ตั้งของจักระนี้อยู่บริเวณลิ้นปี่หรือกระเพาะอาหาร องค์ประกอบของจักระมณีปุระคือธาตุไฟ คุณสมบัติคือช่วยให้มีพลังจิตใจ และการควบคุมตนเอง มีความมั่นใจ มีอัตลักษณ์ส่วนบุคคล สีประจำของจักระนี้คือสีเหลือง จักระตำแหน่งที่สี่ที่เรียกว่าอนาหตะ เป็นจักระหัวใจ ตำแหน่งอยู่บริเวณกลางอกหรือบริเวณหัวใจ องค์ประกอบคือธาตุอากาศ คุณสมบัติของจักระนี้คือเป็นความรัก เป็นความเมตตา และการให้อภัย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์และความสัมพันธ์ระหว่างฉันเพื่อนหรือพี่น้องครอบครัว สีประจำจักระนี้คือสีเขียว จักระที่ห้าเรียกว่าวิสุทธิ เป็นจักระคอ ตำแหน่งที่ตั้งอยู่บริเวณกลางลำคอ องค์ประกอบเป็นอากาศหรืออีเทอร์ คุณสมบัติของจักระนี้เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร ความจริง การแสดงออก การฟังอย่างลึกซึ้ง สีประจำจักระนี้คือสีฟ้า จักระที่หกเรียกว่าอาชยะ เป็นจักระของตาที่สามที่อยู่ระหว่างคิ้วบริเวณหน้าผาก องค์ประกอบของจักระนี้เกี่ยวข้องกับแสง คุณสมบัติเป็นการหยั่งรู้ลึก เป็นจักระที่ฝึกแล้วเพิ่มการมองเห็นภายใน หรือจิตสำนึกระดับสูง เป็นจักระที่ทำให้เกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ สีประจำของจักระนี้คือสีคราม จักระตำแหน่งที่เจ็ดเรียกว่าสหัสราระ เป็นจักระมงกุฎอยู่ด้านบนสุดของศีรษะ เกี่ยวข้องกับจิตสำนึกบริสุทธิ์และพลังแห่งจักรวาล คุณสมบัติจักระตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับการรู้แจ้ง ความเป็นหนึ่งเดียว การตระหนักรู้ ความสงบอันลึกซึ้ง สีประจำของจักระนี้คือสีม่วงและสีขาว สุดท้ายนี้จักระทั้งเจ็ดเปรียบเสมือนเสาเข็มของชีวิต หากเรารู้เท่าทันและดูแลแต่ละจุดด้วยความเข้าใจ เราจะพบว่าไม่ใช่แค่ร่างกายที่แข็งแรง แต่จิตใจก็เบาสบายอารมณ์สมดุล และจิตวิญญาณก็พร้อมจะเติบโต ไม่จำเป็นต้องเป็นโยคีหรือนักบำบัดถึงจะเข้าใจถึงจักระได้ เพียงแค่เรารับฟังตัวเองอย่างลึกซึ้ง ใช้ชีวิตอย่างมีสติหมั่นสังเกตพลังงานในแต่ละวัน และให้โอกาสตัวเองได้ปรับจูนอย่างอ่อนโยน เพราะชีวิตที่สมดุลไม่ได้เกิดจากการควบคุมทุกอย่างให้เป๊ะ แต่อยู่ที่การไหลไปอย่างรู้ตัว กับพลังงานภายในที่เคลื่อนไหวอย่างเสมอ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ